สวัสดีค่ะซินเวียนะคะ วันนี้ซินเวียก็อยากจะมาแนะนำการดูแลสุขภาพหูของตัวเอง โดยการฟังอย่างปลอดภัยค่ะ ซึ่งก็จะสามารถจำง่ายๆเพียง 4 ข้อค่ะ ลดระดับเสียง หลีกเลี่ยงความดัง ลดเวลาการฟัง ตรวจพลังการได้ยินค่ะสำหรับข้อแรกนะคะ ก็แนะนำให้ตั้งระดับเสียงอยู่ที่ไม่เกิน 60% ของระดับเสียงดังสุดค่ะ แล้วก็ใช้หูฟังที่มีขนาดพอดีกับหู แล้วก็ตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ค่ะ ข้อ 2 นะคะ ปกป้องหูจากเสียงดังค่ะ แนะนำให้ใส่ที่อุดหูเมื่อมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ในที่ที่มีเสียงดัง แล้วก็พยายามอยู่ให้ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ข้อ 3 ค่ะจำกัดเวลาที่ทำกิจกรรมที่เสียงดังค่ะ อาจจะมีการปลีกตัวไปพักในสถานที่ที่เงียบสงบเพื่อเป็นการพักหูค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับน้องๆที่เรียนออนไลน์ หรือว่าสำหรับทุกท่านนะคะที่มีการประชุมออนไลน์ค่ะซินเวียก็แนะนำว่าให้ใส่หูฟังให้ไม่นานเกินไปค่ะ โดยที่ถ้าใส่นานเกินไปก็จะมีอาการเตือน เช่นมีอาการได้ยินไม่ชัด หรือว่ามีเสียงรบกวนในหูค่ะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 4 จะเป็นการตรวจระดับเสียงที่ได้ยินค่ะ โดยควรเลือกอุปกรณ์ที่สามารถตั้งค่าระดับเสียงที่ปลอดภัยในตัวค่ะ แล้วก็มีการแจ้งเตือนเมื่อใช้ระดับเสียงที่ดังเกินไปค่ะ ปัจจุบันนะคะก็จะมีแอปพลิเคชันมากมายที่สามารถช่วยเราได้ค่ะ เช่นจะมีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือที่สามารถวัดระดับความดังในสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ เช่น Sound Meter หรือว่า NIOSH ค่ะ และจะมีแอปพลิเคชันที่สามารถตรวจการได้ยินด้วยตัวเองค่ะ เช่นแอป HearWho ค่ะ ซึ่งจะเป็นแอปขององค์การอนามัยโลกค่ะ สุดท้ายนี้นะคะซินเวียก็อยากจะฝาก 4 ข้อค่ะ เพื่อการฟังอย่างปลอดภัย ลดระดับเสียงหลีกเลี่ยงความดัง ลดเวลาการฟัง ตรวจพลังการได้ยินค่ะซินเวียขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการฟังอย่างปลอดภัย และมีสุขภาพการได้ยินที่ดีนะคะ ฟังอย่างถูกวิธีได้ยินดีตลอดชีวิต To hear for life, listen with care. ฟังอย่างปลอดภัย Make listening safe. Rendere l'ascolto sicuro. สวัสดีค่ะ